จัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการแถมหรูหรามีระดับจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับการเปิดตัว Muse Society ศูนย์รวมร้านอาหารและก็ความบันเทิงใจกลางเมือง โดยบริษัท Muse Venture จำกัด และในเครือของ Fico Group แล้วก็บริษัท Fico Corporation จำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารและก็เครื่องดื่มนะคะโดยให้บริการด้านอาหารภายในภัตตาคารและก็ร้านอาหารชื่อดังมากมาย ซึ่งก่อตั้งโดยคุณสิทธิศรีชวาลา รวมโดยคุณลลิสาศรีชวาลา และก็คุณกิตศรีชวาลานะคะณ เดอะวิลล่ายูจีเนียซึ่งตั้งอยู่ภายในโรงแรมของ Metropole Bangkok ซึ่งภายในปีนี้นะคะทาง Muse Society ยังได้เตรียมแผนที่จะขยายธุรกิจให้ครอบคลุมในทุกๆด้าน พร้อมยกระดับการให้บริการของกลุ่มร้านอาหารนะคะให้เป็นที่ประทับใจอย่างที่สุดกับคุณลูกค้าทุกๆท่านอีกด้วยนั่นเองค่ะ
จริงหลายคนก็น่าจะรู้จักบริษัทฟิโก้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นคุณพ่อกฤษศรีชวลา
ค่ะ
ซึ่งเป็นทำรายการ Shark Tank ด้วย
ค่ะ
ตอนนี้พอดีมีมีหนูแล้วก็มีน้องชายอีกคนหนึ่งที่มาเปิดบริษัทลูกของฟิโก้อีกที ก็คือเอาไลฟ์สไตล์ของเราทั้งหมด บาร์โรงแรม แล้วก็ร้านอาหารหลาย ๆ ที่มารวมกันเป็นหนึ่ง เพื่อที่จะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานแบบเปลี่ยน
ค่ะ
mindset ของคนทำงาน ให้เขารู้สึก passionate creative มากขึ้น แล้วก็อย่างวันนี้ที่เราจัดงานก็เป็นงานแรกที่เราจัดซึ่งเราเปิดบ้านใหม่ของเราอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบอยากให้มาคนมารวมตัวกันสร้าง
ค่ะ
community ให้มันแบบไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วทุกทุกครั้งที่เราจัดงานก็อยากจะให้คนพวกเนี้ยแบบกลับมาได้มาแบบ
ค่ะ
experience ของเราอะ
ค่ะ
เราจะได้เห็นอะไรกับ
กับ
Muse Society ด้วย
กับ Muse Society บ้าง
จริงๆ upcoming ปีนี้เรามีโปรเจกต์เยอะมากค่ะ มีทั้ง real estate มีร้านอาหาร มีบาร์ที่มีอันที่แบบเคยอยู่มา สามสิบ ปีที่แล้ว แล้วกลับมาเปิดใหม่ก็จะเป็นอะไรที่แบบน่าน่าตื่นเต้นที่นี่ที่
ค่ะ
Villa Eugenia หลายคนอาจจะรู้จักว่าเคยอยู่ที่สุขุมวิท สามสิบเอ็ดซึ่งตอนนี้กำลังกลายเป็น
ค่ะ
Soho House แต่ก็เป็นที่เป็น playground เป็น hangout space ของดาราหลายๆคนหลายคนด้วยตั้งแต่แบบ
ค่ะ
ยี่สิบ ปีมาแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนอยากให้เขาได้กลับมา มีบรรยากาศเดิมๆ เป็นที่ hangout เป็น speak easy ซึ่งจะเปิดในพรุ่งนี้เป็นแบบ luxury คือเรากะอยากให้คนมาได้มีที่แบบ private มานั่งดื่มค็อกเทล เป็นค็อกเทลบาร์ แล้วก็มีอาหารแบบที่เราก็มีเชฟมาใหม่อะไรเงี้ยช่วยมาดูแลด้านนี้ค่ะ
แอนก็รอร่วมงานกับ Muse Society อยู่แล้ว
ค่ะ
รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคืนเรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์อยู่แล้ว อย่างแอนออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ กับพี่อ้ำกับพี่เอมี่อะไรหลาย ๆ คนก็คือแบบเน้นให้การออกกำลังกาย หรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ยเข้ากับไลฟ์สไตล์อยู่แล้ว เขาก็มา hang out กับที่ทาง Muse Society ได้ตลอดเลยค่ะ เพราะว่าจะมีโปรเจกต์อีกเยอะมากที่ร่วมกับ Muse Society ค่ะ
ก็จริงๆที่งานเปิดตัวไปก็ขอบคุณทุกคนที่มามากๆนะคะ แล้วก็หวังว่าจะแบบ enjoy กับบรรยากาศอย่างนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่แอนด้วยที่แบบ
ได้ค่ะ
ช่วยตลอดช่วยแบบ
ค่ะ
ค่ะ คอย support
เป็นเพื่อนสนิทกันมานาน แล้วก็แบบช่วย support ทุกโปรเจกต์เพราะเรา
ค่ะ thank you
ก็ ในขณะที่เราเป็นแบบธุรกิจแต่เราก็อยากให้ไลฟ์สไตล์ของเรามันมันตอบตอบโจทย์แบบชีวิตประจำ
ตอบโจทย์
ใช
วันว่าถึงแม้ว่า
่
you จะออกกำลังอยาก healthy หรืออยากอะไรแต่เวลาของความสุขที่ you ได้มาแบบ
ค่ะ
experience อะไรที่มันเป็น quality จริงๆอะค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้มีด้านนี้ด้วยค่ะ
Enjoy เต็มที่
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารของ Muse Society นะคะ แล้วก็กลุ่มร้านอาหารในเครือทั้งหมด ได้ที่ Facebook Fanpage รวมไปถึง Instagram ของทาง Muse Society ได้เลยนะคะ